ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็คุณพี่เพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับผม มาไม่นานนะครับผมผมก็ออกมาเมื่อเช้าแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ได้มาวันสองวันนะครับผม พอดี ก็เดี๋ยวผมถ่ายงานเสร็จนะครับผม ก็เดี๋ยวท่านไหนเผื่อจะรับไม้ไปเลี้ยงนะครับผม ถ่ายงานเสร็จก็จะได้ไปไปงานสวดอภิธรรมน้องชายผมเป็นคืนสุดท้ายนะครับผมพอดีน้องชายเสียนะครับผมก็ไปสวดคืนสุดท้ายคืนนี้ครับผมก็ ขอโทษด้วยนะครับผมหากผมตอบช้านะครับผมเดี๋ยวผมก็ถ่ายเสร็จแล้วผมก็จะได้ไปเลยนะครับผมแล้วก็เผื่อท่านไหนจะ เอาไปเลี้ยงดูก็ขอบคุณนะครับผม อันนี้ไม้ชุดที่ผมลงเมื่อเช้านะครับผม อันนี้ก็ผมไม่รู้สีรู้ดอกนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเป็นชั้นเดียวหรือสองชั้นนะไม้สีผมจะทำอยู่ประมาณร้อยกว่าตัวนะไอ้ไม้ดอกชั้นนะแล้วก็ไม้ชั้นเดียวจะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดตัวนะครับผมนะครับผมผมเองก็ไม่ไม่ทราบด้วยว่าอะไรเป็นอะไรอยู่ตรงไหนนะ ก็ปรับปรุงกันไปนะ ก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะไม้มันไม่มีดอกนะอันนี้ไม้ชุดนี้ก็ห้าต้นอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะชุดแรกห้าต้นสองร้อยห้าสิบบาท มาดูไม้ชุดที่สองกัน ชุดที่สองก็เช่นกันนะ ก็ไม่ทราบเรื่องดอกเลย แต่ว่าผม ถ้าดอกชั้นเดียวก็จะสวยที่สุดแล้วนะถ้าเป็นสองชั้นก็ผมจะเลือกที่ไม้ที่สวยมาทำนะครับผมชุดที่สองนี้ก็เช่นกันนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทห้าต้นนะครับผมไม่มีค่าส่งนะครับผมส่งฟรีนะครับผม มีคุณพี่ถามหาแดงอุซับไปดีเจอตัวนี้พอดีอ๋อกำลังเริ่มออกดอกตุมๆมากิ่งโอเคใช้ได้เอาไปทำพันธุ์ต่อแต่ว่าขออนุญาตว่าเป็นไม้ขอโทษนะจะเป็นไม้ออกเรียกว่าไม้ฟอร์มเก่านะ อันนี้ไม้ฟอร์มเก่าอันนี้จะเป็นไม้ที่ที่ดูเก่าๆนะดู มีตำหนิบ้างแต่จะมีเอกลักษณ์มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะไม้ลักษณะแบบนี้นะผมมีคุณพี่ท่านหนึ่งขอดู หลายวันแล้วนะครับผมก็มีรากให้ไปเล่นต่อได้นะครับผมก็ตัวนี้ก็เพชรแดงอุดมทรัพย์อาจจะสูงหน่อยนะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะสำหรับไม้ต้นนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทรวมส่งให้นะครับผมสำหรับแดงอุดมทรัพย์ไม้ต้นนี้ โอเคนะครับผมก็ มีแดงทรัพย์ หนึ่งต้นนะครับผมแล้วก็มีชุดนี้เนี่ย ห้าต้นนะห้าต้นสองร้อยห้าสิบบาท นะครับผมก็เอาไปเลี้ยงดูเอานะครับผมสวยนะแล้วก็จะมีดอกที่สวยให้เรานะครับผมมาเลี้ยงดูเอาจะได้ออกดอกมาใน แบบนี้นะ <laughs> แบบนี้ให้เราได้ชื่นชมนะครับผมก็ ผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าดอกอะไรบ้างนะแต่ว่าผมก็เลือกที่สวยหลังทำให้นะครับผมชุดนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันมาเท่านี้นะครับผมคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงนะครับผมก็ขอบพระคุณหลวงตาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณคุณพี่แล้วก็เพื่อนแล้วก็น้องๆด้วยคุณป้าคุณลุงด้วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับผมขอบคุณนะครับผมหากท่านไหนจะรับไม้ชุดนี้นะครับผมก็โอเคนะชุดนี้แล้วก็ชุดนั้นผมจะอาบน้ำ <laughs> อาบน้ำอาบน้ำนะอาบน้ำนะจากอีสานบ้านยาของไหมจะบอกออกอีสานบ้านยาของเนาะ จะอาบน้ำครับผมแล้วก็จะได้ไปงานสวดสวดสวดอภิธรรมสวดอภิธรรมน้องชายคืนสุดท้ายนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณและขอสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ